เมื่อวานนี้วันเดียวเนี่ยมีการโพสต์ข้อความมีมาตรการอะไรต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายเที่ยงคืนของคืนเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับรัฐบาลกัมพูชาโดยฮุนมาเน็ตเองก็ประกาศในการที่จะไม่ซื้ออินเทอร์เน็ตตัดสัญญาณเน็ตจากประเทศไทย แล้วก็ไม่ซื้อไฟฟ้าจากประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าในส่วนของโทรคมนาคมแห่งชาติของไทยหรือว่า NT ก็บอกมาว่าสายอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยก็โดนตัดไปเนี่ยนะครับใน2เส้นทางแล้วก็มีการปรากฏข่าวว่าชาวกัมพูชา ที่หันกลับไปใช้เน็ตของกัมพูชาเองเนี่ยปรากฏว่าเน็ตไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับก็เลยข้ามฝั่งมาฝั่งไทยมาใช้เน็ตไทยเหมือนเดิมเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของอินเทอร์เน็ตในกัมพูชาโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะพอสมควรทีเดียวว่าให้กลับไปใช้เน็ตของบ้านเขาไปใช้ไฟฟ้าสัมปทานของบ้านเขาซึ่งสัมปทานของทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในตระกูลของ ตระกูลฮุนเช่นเดียวกันก็เป็นลูกเขา เป็นบริษัทของลูกเขาที่ก็ถือสัมปทานอยู่เช่นเดียวกันนี่แหละนะครับก็เลยโดนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการที่ฮุนเซนออกมาบอกเอง ว่าจะมีการไม่ให้มีการถ่ายทอดเรื่องของหนังภาพยนตร์เรื่องของละครไทยนะครับ จนล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดเผยออกมาเดี๋ยวเอาชีวประวัติของฮุนเซนไปฉายให้คนกัมพูชาดูเพื่อปลุกใจในการรักชาติแทนละครของไทยนะครับรวมถึงเรื่องของการ เอาแรงงานกัมพูชากลับประเทศ เรื่องของการไม่ส่งต่อผู้ป่วย วิกฤตในกัมพูชาให้ข้ามฝั่งมารักษาอย่างประเทศไทยท่าทีที่แข็งกร้าวเหล่านี้เป็นต้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ฮุนเซนเองก็เย้ยนะครับในเรื่องของรัฐบาลไทย ไม่สามารถที่จะควบคุมกองทัพได้แล้วมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ซึ่งทำให้เรื่องนี้เองทางการไทยก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมต้องออกมาโต้ทีเดียวนะครับว่ากำลังเคลียร์ฮะ กับ ฮุนเซน ไม่รู้ว่าเคลียร์แบบใดนะฮุนเซนถึงโพสต์รัวๆเมื่อคืนนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ อันนั้นก็เป็นช่วงเย็นคุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่ากำลังเคลียร์กับฮุนเซน หลังจากที่ฮุนเซนออกมาเหน็บว่ารัฐบาลไทยเนี่ยคุมกองทัพไม่อยู่แล้ว โดยยืนยันว่าผู้นำระดับสูง2ประเทศมีการคุยกันแล้วแล้วก็ได้ข้อสรุปนะครับ อยากจะให้ความสัมพันธ์ยังคงอยู่รักษาบรรยากาศในการประชุม JBC แล้วกลับมาเปิดปิดด่านตามปกติครับ เมื่อช่วงเย็นวันนี้ครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมพูดถึงเรื่องของการประชุม JBC วันนี้ ว่าผู้นำระดับสูงทั้งสองประเทศนั้นพูดคุยกันแล้วโดยได้ข้อสรุปว่าอยากให้ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ตามปกติ เนื่องจากมีเสียงวิจารณ์จากหลายส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการเจรจาโดยตรงก็ยิ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันไปใหญ่ต่อไป ภูมิธรรมบอกว่าเราอยากเห็นความสัมพันธ์ที่ดีสองฝ่ายในการประชุมครั้งนี้จึงไม่อยากให้มาวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ไม่ตรงข้อเท็จจริงอย่าใช้แค่ความรู้สึกซึ่งขณะนี้สถานการณ์มันเบาลงแล้วเราอยากให้รักษาบรรยากาศเจรจาให้เป็นไปด้วยดี ขณะนี้มุ่งหวังอยากให้สองฝ่ายแยกออกจากกันเข้าสู่สภาวะปกติตลอดแนวชายแดน ย้ำว่าจัดทำทุกอย่างกลับสู่ ปกติเช่นเรื่องของการเปิดปิดด่าน ผ่านกลไกคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคโดยให้สองฝ่ายคุยกันในรายละเอียด ขณะเดียวกันก็อยากรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไปพร้อมๆกับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจร่วมกันเพราะบ้านเมืองกำลังร้อนเป็นไฟเกือบทุกจุดแล้ว ไม่อยากเห็นอะไรที่ทำให้เกิดความรุนแรงขอให้ช่วยกันโดยหลังจากนี้ไปให้รับฟังข้อมูลข่าวสารจากสองรัฐบาลเท่านั้น เมื่อถามถึงกรณีที่สมเด็จฮุนเซนเมื่อวานโพสต์ฉ่ำ ล่าสุดก็ออกมาระบุว่ารัฐบาลไทยควบคุมทหารบางกลุ่มในกองทัพไม่ได้เนี่ยนะครับ คุณภูมิธรรมบอกว่าโอ้ยกำลังเคลียร์กันเชื่อว่าน่าจะดีขึ้น ตามที่ได้พูดคุยกันก็ขอย้ำ ว่าให้รับฟังข้อมูลข่าวสารจากสองรัฐบาลส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องอย่าเพิ่งไปขยายความซึ่งขณะนี้เราได้มีการประสานในส่วนของเราให้เข้าใจตรงกันในทุกจุดครับ